การลงทะเบียนและยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สวัสดีค่ะ วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว จะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียน และยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ
ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้ว หรือผู้สูงอายุที่จะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ นับจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือเกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า ที่ยังไม่เคยยืนยันสิทธิ์ และผู้สูงอายุที่ย้ายภูมิลำเนามาใหม่ ที่ยังไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ ให้มายืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ งานพัฒนาชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว ในวันและเวลาราชการ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ในกรณีที่ทะเบียนราษฎร์ระบุเฉพาะปีเกิด ให้ถือว่าบุคคลนั้นเกิดวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีนั้น สาม มีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลวังน้ำขาว และ สี่ ไม่เป็นผู้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล ยกเว้นผู้พิการหรือผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบ หลักฐานที่ใช้ในการขึ้นทะเบียนขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มีดังนี้ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนผู้สูงอายุ ฉบับจริง สอง ทะเบียนบ้านผู้สูงอายุ ฉบับจริง และ สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ฉบับจริง กรณีดำเนินการแทนผู้สูงอายุ ให้เตรียมเอกสารเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนผู้รับมอบอำนาจ ฉบับจริง และ สอง ทะเบียนบ้านผู้รับมอบอำนาจ ฉบับจริง ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ที่ไหน สามารถลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ที่ งานพัฒนาชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว
หลังจากเข้าประตูมาแล้วห้องพัฒนาชุมชนจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ
มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการและให้คำปรึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุภรัตนาค่ะ นักพัฒนาชุมชนค่ะ ชื่อเล่นจิตค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายปัญญาประเมทโกนะครับ ชื่อเล่นโท ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนครับ
การลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนใหม่ทุกปี ลงเพียงครั้งเดียวก็ได้รับสิทธิ์ไปตลอด เว้นแต่กรณีที่ผู้สูงอายุย้ายที่อยู่ หรืออาจมีปัญหารายชื่อตกหล่น ถึงค่อยไปทำการยืนยันสิทธิ์ แก้ไขปรับปรุงข้อมูลให้สมบูรณ์